อาชีครับ
ครับ
อาชีมานี่หน่อยเดี๋ยวลุงหน้ามีของจะให้
ครับ มีอะไรจะให้เหรอครับ
นี่ลุงล่ามีเหรียญจะให้เนี่ย อ่ะ
โหเหรียญนี่ลุงล่าเอามาจากไหนเนี่ย
นี่อาชีเอามาดูกันหน่อยเนาะ มันเยอะมากเลยนี่ก็คือเหรียญ้
โอ
25 50 สตางค์เนี่ยอาชีเราคิดว่าเราจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหนดีครับ
อ๋อผมรู้
รู้แล้วใช่ไหมว่าจะทำยังไง
รู้ครับ เอาใส่เลยใส่เลยมีตรงนี้ตรงแดงอุ้ย ลุงล่ารอตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์ก่อน
โอเค แล้วอาชีเอาจอบมาทำอะไรครับ
ก็เอาอันนี้ไปฝังดินไง
อ๋อแล้วรู้ได้ไงว่าถ้าเกิดฝังนี้แล้วไม่กลัวพวกปลวกมันเหรอครับ
เออจริงด้วยครับ อ๋อ ผมรู้อีกวิธีหนึ่งละ รอตรงนี้ผมแป๊บหนึ่งนะ
อือฮึ
นี่ไงกระปุกออมสิน
อุ้ย ทำไมมัน แล้วดูเหรียญดิครับ กับออมสินมันเข้ากันได้เหรอมันมีที่ใส่ไหมอ่ะ
ก็นี่ไง
แล้วดูหน้ามันดิ อ๋อตัวเล็กนิดเดียวแล้วดูเหรียญดิ โอ้แล้วมันจะใส่ได้ไหมครับเนี่ย
เออจริงด้วย
อ๋อต้องหาอันที่มันใหญ่กว่านี้นะ
อ๋อ นี่ไงครับลุงล่าอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ
อ๋อ อันนี้จะเอามาทำเป็น DIY ออมสินใช่ไหมฮะ
ใช่
ใหญ่กว่าเดิมเนาะ
ใช่
โอเค
อ้าวแล้วลุงล่าเอามาทำอะไร
ถ้าของใครมีออมสินอาชีไม่กลัวเหรอครับว่าไอเนี่ยมันจะใช้ ออมสินได้
เออจริงด้วย อ๋อแต่ผมมีอีกวิธีหนึ่งก็คือ เอาไปจ่ายที่เซเว่นไง ผมเห็นว่าเซเว่นเขาชอบเก็บแบบนี้ แล้วก็เอาไปจ่ายสิ
เอางั้นเลยเหรอ
เอาแบบนั้นเลย
ไม่ได้งั้นเงินเราก็หมดเลยสิครับก็ไม่ได้เก็บอะดิเอาไปจ่ายเซเว่นก็จบเลย
เออจริงด้วย มีวิธีเก็บเงินพวกนี้ได้ไง เนี่ยมันมีน้อยเดียวถ้าผมอยากได้เยอะๆต้องทำไงครับ
อ๋อลุงล่ามีวิธีละ เดี๋ยวลุงล่าจะแนะนำเว็บไซต์อันหนึ่งนะครับ ในการเก็บตังค์พวกนี้ แล้วก็เอาไว้ใส่ในกระเป๋าของเราเลย เดี๋ยวก็ไปดูกันนะครับ
อ๋อ
ก่อนอื่นเพื่อนก็เขียนคำว่า gebsatang.com นะฮะเป็นชื่อของเว็บไซต์นะเขียนเข้าไปนะครับ ที่ Google แล้วหลังจากนั้นก็ search เข้าไปเลยครับ คลิกเข้าไปปุ๊บเพื่อนก็จะเจอหน้าตาของเว็บไซต์เป็นแบบนี้ฮะในนี้ก็จะมีรายละเอียดของหน้าเว็บไซต์นะ gebsatang.com นะฮะในนี้มีเนื้อหาวิดีโอนะฮะแล้วก็เก็บเงิน สะสมรายได้ได้เลยนะฮะในนี้ก็จะมีเงื่อนไขนะประกาศทางเว็บไซต์นะบอกว่าเป็นเว็บที่ให้บริการฟรีไม่เก็บค่าสมัครใดๆเพราะฉะนั้นเพื่อนคนไหนที่แนะนำและเรียกเก็บนะฮะ ค่าแนะนำนะก็ถือว่าไม่ถูกแล้วเพื่อนก็สามารถที่จะสมัครด้วยตนเองนะครับแล้วก็ สามารถที่จะ เขาเรียกว่า ติดต่อนะครับ ทีมงานนะฮะผ่านทาง Facebook นะครับได้นะครับนั่นเองนะฮะ เอาละพอมาถึงตรงนี้เพื่อนก็สามารถที่จะกดเข้าไปที่ด้านขวามือนะฮะเข้าสู่ระบบนะเพื่อนก็สามารถ สมัครสมาชิกได้เลยนะครับกดเข้าไปที่สมัครสมาชิกนะฮะในนี้ก็จะมีเงื่อนไขนะฮะต่างๆแล้วก็ระเบียบ การเข้าชมวิดีโอนะครับ แล้วก็ระเบียบการ ทำกิจกรรมต่างๆนะครับในนี้ก็จะมีรายละเอียดอยู่นะฮะก่อนที่เราจะสมัครนะฮะเพื่อนก็จะต้องอ่านรายละเอียดการถอนเงินนะฮะการ บันทึกข้อมูลอะไรต่างๆนะฮะเพื่อนก็อ่านรายละเอียดด้วยตัวเองหลังจากนั้นเมื่ออ่านเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็ ยอมรับนะพอไม่ยอมรับเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครได้เลยนะครับเพื่อนก็อ่านให้ละเอียดหน่อยนะฮะมีกิจกรรมอยู่2อย่างคือดูวิดีโอกับ กล่องของขวัญนนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะเมื่อเราอ่านเสร็จเรียบร้อยยอมรับเรียบร้อยนะฮะเราก็สามารถที่คลิกเข้าไปนะเพื่อจะสมัครได้เลยนะครับพอเพื่อนสมัครเข้าไปนะฮะในส่วนต่างๆนี้เพื่อนจะต้องกรอกก็คือมีอีเมล ขอให้เป็นอีเมลที่ใช้ได้จริงนะครับเพื่อนนะโดยเฉพาะจาก Gmail แล้วก็การใส่ password เราตั้งเองนะฮะแล้ว confirm ยืนยัน password ที่เราใช้ด้วยนะฮะสำหรับชื่อผู้ใช้นะเพื่อนเพื่อนสามารถที่จะกรอกชื่อนะฮะให้ตรงตาม บัญชี wallet ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นชื่อเล่นหรืออะไรก็ตามแล้วแต่นะฮะนี่ตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสนะครับชื่อนามสกุลนะฮะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะที่ทีมงานสามารถติดต่อได้นะครับ และอีกอันนึงนะฮะก็เพื่อนสามารถที่จะเลือกนะฮะ เพศนะครับที่สามารถเลือกได้เพศชายเพศหญิงอะไรก็ว่าไปนะฮะแล้วก็ ตรงนี้ฮะเพศชายเพศหญิงนะครับแล้วก็มีช่องทาง นะช่องทางการรับเงินนะ เดี๋ยวดูเข้าไปใกล้ๆนิดหนึ่งนะตรงนี้นะครับนะมีช่องทางการรับเงินมี True Money Wallet แล้วก็มีธนาคาร แต่ตรงชื่อตรงนี้นะชื่อของบัญชีเพื่อนจะต้องเขียนให้ตรงนะโดยเฉพาะ จากบัตรประชาชนเนาะที่เราสมัครไว้กับ True Money Wallet หรือธนาคารนะครับ แล้วก็เขียนหมายเลขบัญชีธนาคารแล้วก็หมายเลข True Money ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเพื่อนกรอกแล้วเสร็จเรียบร้อยนะทุกขั้นตอนนะถ้าเกิดเรากรอกไม่หมดนะเขาก็จะเตือนเรา เราก็สามารถที่จะเข้าไปสมัครเรียบร้อยนะเพื่อนก็ ทำการสมัคร แล้วก็เราสามารถที่จะล็อกอินได้เลยนะครับ การล็อกอินเพื่อนก็เขียนข้างบนนี่นะเป็นอีเมลที่เราสมัครกับ ทางเว็บไซต์นะแล้วก็ใส่ password ที่เรากำหนดไว้แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเพื่อนล็อกอินเข้าไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะฮะนี่คือหน้าตาของ dashboard นะครับ นะในนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับมีชื่อของเรานะอยู่ทางด้านขวามือที่เราเขียนไว้นะชื่อ user ผู้ใช้นะแต่ข้างบนก็จะเป็นหน้าของเว็บไซต์ถ้าเราคลิกเข้าไป ข้างในก็จะมีรายละเอียดนะฮะก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มีการดูวิดีโอ แล้วก็มี กล่องของขวัญแล้วก็มีบทความนะวิดีโอก็มีหลายวิดีโอนะ เพื่อนสามารถคลิกเข้าไปได้นี่ก็จะเป็นบทความข้างบนก็จะเป็นกล่องของขวัญ นะครับเราสามารถคลิกเข้าไปด้านหน้าก็ได้นะครับเพื่อนนะด้านบน ก็จะมีวิดีโอที่ให้เราชมนะเราคลิกเข้าไปดูในวิดีโอนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูวิดีโอได้นะครับ สำหรับตรงนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะผมก็ จะนำเสนอเรื่องของการสมัครสมาชิกในเว็บไซต์อันนี้นะเว็บไซต์อันนี้ก็คือ gebsatang.com นะครับเพื่อนๆ เพื่อนก็สามารถเล่นวิดีโอได้นะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับผมก็จะพูดถึงรายละเอียดการเล่นวิดีโอนะครับเราเล่นแบบไหนบ้างเล่นยังไงนะครับ แล้วก็ เล่นแบบไหนให้ถูกต้องหรืออะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนฟังนะครับ สำหรับนะครับในคลิปนี้ถ้าเพื่อนชอบ คลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ ช่องของเราด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม